เสียงเพรียกจากตู้แดงณตลาดน้ำเก่าแก่ เสียงโทรศัพท์สาธารณะดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัดหลังพระอาทิตย์ตกดินใครกันที่โทรมา และปลายสายนั้นคืออะไรกันแน่ เรื่องราวความหลอนที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำกำลังจะถูกเปิดเผย เสียงจากความมืด ตลาดน้ำดำเนินสะดวกยามค่ำคืนเงียบสงัดแสงจันทร์สาดส่องลงบนผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับลุงสมชายรอปภประจำตลาดเดินตรวจตราความเรียบร้อยตามปกติ เสียงฝีเท้าของแกดังแผ่วเบาบนพื้นไม้เก่าๆที่เริ่มผุพัง ลมเย็นๆพัดโชยมาแตะใบหน้าทำให้รู้สึกเย็นสบาย แต่ก็แฝงไปด้วยความวังเวง ลุงสมชายทำงานที่นี่มานานจนคุ้นชินกับบรรยากาศยามค่ำคืนของตลาดน้ำแห่งนี้ดี แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกขนลุกซู่ทุกครั้งที่ต้องเดินผ่านตู้โทรศัพท์สาธารณะสีแดงสดที่ตั้งอยู่ริมน้ำ ตู้โทรศัพท์ตุ้มตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นมานานหลายสิบปี ตั้งแต่สมัยที่โทรศัพท์มือถือยังไม่เป็นที่แพร่หลาย ว่ากันว่ามีคนเคยเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างในตู้ในยามวิกาล บ้างก็ว่าได้ยินเสียงคนคุยโทรศัพท์ แม้ว่าตู้จะไม่ได้เชื่อมต่อระบบแล้ว ก็ตามลุงสมชายไม่เคยเชื่อเรื่องผีสาง แต่ก็ไม่กล้าพิสูจน์เช่นกัน แกเพียงแค่เดินผ่านมันไปอย่างรวดเร็วทุกครั้ง คืนนี้ก็เช่นกัน ลุงสมชายเดินตรวจตาตลาดน้ำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบริเวณที่ตั้งของตู้โทรศัพท์สีแดงทันใดนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เสียงกริ่งดังแหลมแสบแก้วหูท่ามกลางความเงียบสงัด ลุงสมชายถึงกับสะดุ้งโหง หัวใจเต้นระรัว แกหยุดชะงักอยู่กับที่ขนลุกซู่ไปทั่ว เสียงโทรศัพท์ยังคงดังต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน ลุงสมชายมองไปยังตู้โทรศัพท์อย่างหวาดระแวงแสงจันทร์กระส่องกระทบตู้เป็นเงาตะคุ่มคุ่ม ชวนให้จินตนาการไปต่างๆนานา แกพยายามบอกตัวเองว่ามันอาจจะเป็นแค่ความผิดปกติของสายโทรศัพท์ หรืออาจจะมีใครแกล้ง แต่เสียงกริ่งก็ยังคงดังต่อเนื่องไม่ลดละ ราวกับกำลังเชื้อเชิญให้แกเข้าไปรับสาย ลุงสมชายยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่งเหงื่อเริ่มซึมตามไรผม แกกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากความกลัว ความอยากรู้อยากเห็นและความรับผิดชอบในหน้าที่ตีกันอยู่ในหัว แกคิดว่าถ้าไม่รับสาย อาจจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น หรืออาจจะมีใครกำลังต้องการความช่วยเหลือจริงๆ สุดท้ายแล้ว ความรับผิดชอบก็มีชัยเหนือความกลัวลุงสมชายตัดสินใจก้าวเข้าไปใกล้ตู้โทรศัพท์อย่างช้าๆ มือสั่นเทาขณะที่เอื้อมไปเปิดประตูตู้แสงจันทร์ส่องลอดเข้ามา ทำให้เห็นภายในตู้ที่มืดมิด มีเพียงหูโทรศัพท์ที่วางอยู่บนแป้นวางเท่านั้นเอง เสียงกริ่งยังคงดังต่อเนื่อง ลุงสมชายสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และหูโทรศัพท์ขึ้นแนบหูฮัลโหล แกเอ่ยเสียงแผ่วเบารอฟังเสียงตอบกลับ แต่สิ่งที่ได้ยินกลับเป็นเพียงเสียงซ่าซ่าคล้ายคลื่นแทรกฮัลโหล มีใครอยู่ไหมลุงสมชายถามซ้ำอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังคงไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงซ่าซ่าที่ดังระงมอยู่ในหูเท่านั้น อู่จู่ๆก็มีเสียงกระซิบแว่วมาตามสายเป็นเสียงของผู้หญิง เสียงนั้นแหบพร่าและแผ่วเบา ราวกับกำลังกระซิบจากที่ไกลแสนไกล ช่วยด้วยเสียงนั้นพูดเพียงแค่นั้นก่อนที่สายจะตัดไป ลุงสมชายยืนอึ้งอยู่กับที่หูอื้อตาลาย สิ่งที่ได้ยินทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัวใครกันที่โทรมา และต้องการให้ช่วยอะไร ลุงสมชายวางหูโทรศัพท์ลงอย่างช้าๆ แล้วก้าวออกจากตู้โทรศัพท์ด้วยความรู้สึกหวาดหวั่น อดีตที่ถูกลืม จากเธออดีตที่ถูกลืมเสียง เสียงเพรียกแผ่วเบาดังมาจากตู้โทรศัพท์สีแดงเก่าคร่ำคร่าที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมตลาดน้ำ ลุงสมชายชะงักเท้ามองไปยังตู้โทรศัพท์นั้นด้วยความรู้สึกประหลาด เสียงกระริ่งที่ดังแว่วมาเหมือนก้องกังวานมาจากห้วงเวลาอันไกลโพ้น มันไม่ใช่เสียงกริ่งธรรมดา มันเป็นเสียงที่คุ้นเคยเสียงที่ปลุกเร้าความทรงจำที่ถูกเก็บซ่อนไว้ใต้ก้นบึ้งของจิตใจให้หวนกลับคืนมา ลุงสมชายเดินเข้าไปใกล้ตู้โทรศัพท์ มองลอดผ่านกระจกมัวมัวเข้าไปข้างใน มือของเขาสั่นเทาเล็กน้อยราวกับคนแก่ที่กำลังเผชิญหน้ากับความกลัวที่ฝังรากลึก เสียงกระริ่งยังคงดังต่อเนื่อง ราวกับกำลังเชื้อเชิญให้เขารับสายรับสายจากอดีตที่ถูกลืมเลือนเฮ่อ ลุงสมชายถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจเปิดประตูตู้โทรศัพท์เข้าไปข้างในแคบและอับชื้น กลิ่นเก่าๆของสนิมและความอับชื้นโชยมาเตะจมูกหูโทรศัพท์สีดำด้านวางอยู่บนแท่น เขายกมันขึ้นแนบหูอย่างลังเลฮัลโหลเสียงของเขาแอบแห้ง เสียงกริ่งเงียบลงทันที ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงซ่าๆของคลื่นแทรกสอดที่ดังรบกวนลุงสมชายรออยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไร เขาจึงวางหูโทรศัพท์ลงอย่างผิดหวังแต่ความผิดหวังนั้นก็แฝงไปด้วยความโล่งใจที่อธิบายไม่ได้ เป็นอะไรปรุงทำหน้าเหมือนเจอผี เสียงทักทายดังมาจากด้านหลังลุงสมชายหันไปมอง เห็นลุงแว่นเพื่อนเก่าแก่กำลังเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มขี้เล่น ลุงสมชายส่ายหน้าเปล่า แค่คิดอะไรเพลินๆ เขายิ้มตอบอย่างฝืนๆ มานั่งคุยกันหน่อยไหม ลุงแว่นพยักหน้าได้สิ ว่าแต่ลุงมายืนทำอะไรตรงตู้โทรศัพท์เก่าๆนี่ ลุงสมชายมองไปยังตู้โทรศัพท์สีแดงอีกครั้ง ความทรงจำต่างๆเริ่มไหลบ่าเข้ามาในหัว ราวกับเขื่อนที่พังทลายลงมา ลุงจำได้ไหมเมื่อก่อนตรงนี้เคยมีตลาดน้ำใหญ่ลุงสมชายเริ่มต้นเล่าเรื่องราวในอดีต เมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งจมน้ำตายที่นี่ลุงแว่นขมวดคิ้ว จมน้ำตาย ลุงเคยเล่าให้ฟังเหรอผมจำไม่ได้เลยลุงไม่เคยเล่าให้ใครฟังหรอก ลุงสมชายตอบเสียงเบา มันเป็นเรื่องที่ลุงพยายามจะลืมแต่เสียงกระริ่งจากตู้โทรศัพท์เมื่อกี้ มันเหมือนปลุกความทรงจำทุกอย่างให้กลับมา ภาพในความทรงจำของลุงสมชายฉายชัดขึ้นในมโนสำนึก เขามองเห็นหญิงสาวหน้าตาสวยคนหนึ่งกำลังเดินเลือกซื้อของอยู่ในตลาดน้ำ เธอมีรอยยิ้มที่สดใสและดวงตาที่เป็นประกาย แต่รอยยิ้มนั้นกลับหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ เขาพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปเขาเป็นใคร ลุงแว่นถามด้วยความอยากรู้ ลุงไม่รู้ลุงสมชายส่ายหน้า แต่ลุงจำได้ว่าเขาเป็นคนที่ผลักเธอลงไปในน้ำ ลุงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยตาตัวเอง แต่ลุงลุงไม่กล้าเข้าไปช่วยเสียงของลุงสมชายสั่นเครือทำไมละลุง ตอนนั้นลุงยังเด็กยังกลัว ลุงสมชายตอบลุงกลัวว่าเขาจะทำร้ายลุงลุงเลยหนีไป แล้วก็ไม่ได้บอกใครเรื่องนี้เลย ลุงแว่นจับไหล่ลุงสมชายเบาๆลุงอย่าโทษตัวเองเลย มันผ่านมานานแล้ว แต่ลุงรู้สึกผิดมาตลอดลุงสมชายกล่าว ลุงควรจะทำอะไรสักอย่างลุงควรจะช่วยเธอ แต่ลุงกลับปล่อยให้เธอตาย ภาพหญิงสาวจมน้ำตายยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของลุงสมชาย เขาเห็นเธอพยายามดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด แต่แต่สุดท้ายเธอก็จมลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตาเขา เพรียกหา เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านกระท่อมไม้เก่าๆของลุงสมชายในยามค่ำคืน แสงจันทร์สาดส่องลอดช่องหลังคาลงมาเป็นลำเขานั่งลงบนเก้าอี้โยกตัวเก่าจิบชาสมุนไพรร้อนๆ พลางทอดสายไปยังตู้โทรศัพท์สีแดงสดที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมทางเข้าหมู่บ้าน ตู้แดงใบนั้นตั้งอยู่ที่นั่นมานานแสนนาน ตั้งแต่สมัยที่โทรศัพท์บ้านยังเป็นของหายาก และผู้คนยังต้องเดินทางมาใช้บริโทรศัพท์สาธารณะ เพื่อติดต่อสื่อสารกับญาติมิตรที่อยู่ห่างไกล แต่ในยุคสมัยที่โทรศัพท์มือถือกลายเป็นปัจจัยที่ห้า ตู้แดงใบนั้นก็ดูจะกลายเป็นเพียงอนุสรณ์สถานที่ไร้ผู้คนเหลียวแล แต่แล้วความเงียบสงบก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงกริ่งโทรศัพท์ ดังแว่วมาจากตู้แดง ลุงสมชายขมวดคิ้วด้วยความสงสัยใครกันจะมาใช้โทรศัพท์สาธารณะในยามวิกาลเช่นนี้เขาค่อยๆลุกขึ้นเดินไปยังหน้าต่างมองไปยังตู้แดงด้วยความระแวดระวัง เห็นเพียงเงาตะคุ่มของใครบางคนยืนอยู่ข้างใน เขาสังเกตเห็นว่าเป็นหญิงสาวผมยาวสยายปิดบังใบหน้า เธอสวมชุดกระโปรงสีขาวเก่าๆยืนนิ่งราวกับรูปปั้น เสียงโทรศัพท์ยังคงดังต่อเนื่องหญิงสาวค่อยๆเอื้อมมือไปยกหูโทรศัพท์ขึ้นแนบหูลุงสมชายพยายามเพ่งมอง แต่ก็เห็นไม่ชัดเจนนักเพราะแสงจันทร์ส่องสว่างไม่พอเขาตัดสินใจเดินออกจากกระท่อม ตรงไปยังตู้แดงด้วยความอยากรู้อยากเห็น เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ เสียงพูดคุยแว่วออกมาจากในตู้ใช่ ฉันอยู่ที่นี่ฉันรอเธออยู่ หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบลุงสมชายขนลุกซู่ เขารู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างหญิงสาวคนนั้นดูเหมือนจะไม่ใช่คน หลังจากคืนนั้นเป็นต้นมาเสียงโทรศัพท์จากตู้แดงก็ดังขึ้นบ่อยครั้ง เสียงกริ่งที่ดังขึ้นในยามวิกาลสร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านที่ได้ยิน หลายคนเล่าว่าเห็นหญิงสาวในชุดขาวมายืนอยู่ในตู้แดง และพูดคุยกับปลายสายด้วยน้ำเสียงแปลกประหลาด หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นรอบๆ ตลาดน้ำซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าของหมู่บ้านร้านค้าที่เคยขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากลับเงียบเหงา ผู้คนเริ่มล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุสินค้าที่วางขายอยู่หน้าร้านเน่าเสียอย่างรวดเร็ว บรรยากาศที่เคยครึกครื้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ กลับกลายเป็นความเงียบงันและความหวาดกลัว ชาวบ้านต่างพากันเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกี่ยวข้องกับเสียงโทรศัพท์จากตู้แดง และหญิงสาวในชุดขาวที่ปรากฏตัวในยามค่ำคืน ลุงสมชายเองก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เขาตัดสินใจเล่าเรื่องพบที่เขาได้พบกับผู้ใหญ่บ้านฟัง และขอให้มีการตรวจสอบตู้โทรศัพท์สีแดง ผู้ใหญ่บ้านในตอนแรกไม่เชื่อ แต่เมื่อเห็นว่าชาวบ้านต่างหวาดกลัวและเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นจริง จึงตัดสินใจเรียกประชุมชาวบ้าน เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาในที่ประชุมชาวบ้านต่างแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา บางคนเสนอให้ทำบุญหมู่บ้าน เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายบางคนเสนอให้ทำลายตู้โทรศัพท์ทิ้ง แต่ลุงสมชายกลับมีความคิดเห็นที่แตกต่าง เขาเชื่อว่าการทำลายตู้โทรศัพท์อาจไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง เพราะอาจจะยิ่งทำให้วิญญาณร้ายโกรธแค้นมากขึ้น เขาเสนอให้ลองสืบหาที่มาของตู้โทรศัพท์ และหญิงสาวในชุดขาว เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของเรื่องราวทั้งหมด ชาวบ้านส่วนใหญ่เห็นด้วยกับข้อเสนอของลุงสมชาย พวกเขาเริ่มออกสำรวจพื้นที่รอบๆหมู่บ้าน เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตู้โทรศัพท์สีแดงและหญิงสาวในชุดขาว พวกเขาไปสอบถามคนแก่คนคนเฒ่าที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านมานานหลายชั่วอายุคน จนกระทั่งได้พบกับป้าแก่คนหนึ่งที่เล่าเรื่องราวเก่าแก่ให้ฟัง ป้าแก่เล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน เคยมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นในหมู่บ้านหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆาตกรโรคจิตฆ่าอย่างทารุณ บริเวณใกล้กับตู้โทรศัพท์สีแดงฆาตกรถูกจับกุมและถูกตัดสินประหารชีวิต แต่เรื่องราวของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายยังคงเป็นที่กล่าวขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้น และพยายามที่จะสื่อสารกับคนเป็น เมื่อรู้ความจริงชาวบ้านก็ยิ่งหวาดกลัวมากยิ่งขึ้น พวกเขาตัดสินใจที่จะทำพิธีอัญเชิญวิญญาณของหญิงสาว เพื่อขอให้เธอไปสู่สุขสุคติและยุติเรื่องราวทั้งหมด แต่ในขณะที่กำลังทำพิธีอยู่นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเสียงโทรศัพท์จากตู้แดงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา และเสียงนั้นไม่ได้มาจากโทรศัพท์ แต่กลับมาจากปากของหญิงสาวในชุดขาวที่ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าพวกเขา ฉันต้องการความยุติธรรม หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงที่น่าสะพรึงกลัวร่างกายของเธอเริ่มบิดเบี้ยว และกลายร่างเป็นฆาตกรโรคจิตที่เคยฆ่าเธอเมื่อหลายสิบปีก่อนฆาตกรหัวเราะเสียงดังอย่างบ้าคลั่ง และเริ่มไล่ทำร้ายชาวบ้านที่กำลังทำพิธีอยู่ ลุงสมชายรีบคว้ามีดที่วางอยู่ใกล้ๆ เข้าต่อสู้กับฆาตกรเพื่อปกป้องชาวบ้านคนอื่นๆ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด และในที่สุดลุงสมชายก็สามารถสังหารฆาตกรได้สำเร็จ วิญญาณของหญิงสาวได้รับการปลดปล่อย และเสียงโทรศัพท์จากตู้แดงก็เงียบหายไปตลอดกาล เงาใต้น้ำ ลุงสมชายเกษตรกรวัยเกษียณแห่งหมู่บ้านริมน้ำ รู้สึกขนลุกซู่เมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังแว่วมาจากตู้โทรศัพท์สาธารณะสีแดงสดที่ตั้งอยู่ริมถนน เสียงกริ่งดังกรอดกรอดในยามค่ำคืนอันเงียบสงัดช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ใครกันโทรมาในเวลานี้ แล้วทำไมเสียงถึงได้ยินแผ่วเบา ราวกับมาจากที่ไกลแสนไกล คืนแล้วคืนเล่าเสียงโทรศัพท์ยังคงดังอยู่ แม้ว่าลุงสมชายจะพยายามมองหาต้นตอของเสียง แต่ก็ไม่พบใครเลยสักคน ราวกับว่ามันเป็นเพียงเสียงที่ก้องกังวานอยู่ในความเงียบเท่านั้น ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ ลุงสมชายพึมพำกับตัวเองขณะที่เดินกลับบ้าน คืนนี้เป็นคืนที่สามแล้วที่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ลุงสมชายตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านเลยไป เขาต้องสืบหาความจริงให้ได้ว่าใครกันที่พยายามติดต่อมา และทำไมถึงต้องเป็นตู้โทรศัพท์เก่าๆ ที่แทบจะไม่มีใครใช้อีกแล้วด้วยวันรุ่งขึ้น ลุงสมชายเริ่มสืบถามเรื่องราวเกี่ยวกับตู้โทรศัพท์จากชาวบ้านในละแวกนั้น แต่ไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ได้เลย ส่วนใหญ่บอกว่าตู้โทรศัพท์นั้นตั้งอยู่มานานแล้ว ตั้งแต่สมัยที่โทรศัพท์มือถือยังไม่แพร่หลายและไม่เคยได้ยินเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับมันเลย ลุงสมชายไม่ย่อท้อ เขาไปยังสมุดประจำอำเภอเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของหมู่บ้าน และเรื่องราวที่อาจเกี่ยวข้องกับตู้โทรศัพท์สีแดงนั้น ในที่สุดลุงสมชายก็เบาะแสสำคัญในหนังสือพิมพ์เก่าฉบับหนึ่ง ข่าวพาดหัวกล่าวถึงคดีฆาตกรรมหญิงสาวคนหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน ศพของเธอถูกพบในแม่น้ำใกล้กับตู้โทรศัพท์สีแดงนั่นเอง ชื่อของเธอคือดารณี และจากการสืบสวนของตำรวจในสมัยนั้น คดีนี้ถูกปิดไปเนื่องจากขาดหลักฐาน ลุงสมชายรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาอีกครั้ง เขารู้สึกว่าเสียงโทรศัพท์ที่ได้ยินนั้น อาจเกี่ยวข้องกับวิญญาณของดารณี หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ลุงสมชายตัดสินใจที่จะไปที่เกิดเหตุอีกครั้งในคืนนี้ เขาต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นเป็นความจริง เมื่อถึงเวลากลางคืน ลุงสมชายเดินไปยังตู้โทรศัพท์สีแดงด้วยความระมัดระวัง บริเวณรอบๆเงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องระงม และเสียงน้ำไหลเอ่ยในแม่น้ำ ลุงสมชายมองเข้าไปในตู้โทรศัพท์ เขาเห็นเงาตะคุ่มๆ ราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ข้างใน แต่เมื่อเพ่งมองให้ดีเงาเหล่านั้นก็หายไป เมื่อลุงสมชายก้มลงมองไปในแม่น้ำ เขาก็เห็นเงาปริศนาใต้น้ำ มันเป็นเงาของผู้หญิงผมยาวสวมชุดสีขาว ราวกับกำลังจ้องมองเขาอยู่ลุงสมชายตกใจจนแทบช็อก เขาถอยหลังกรูดด้วยความหวาดกลัว ลุงสมชายรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาได้ยินและเห็นนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยดารณีให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ลุงสมชายกลับบ้านและเริ่มศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมติดต่อวิญญาณ เขาพบว่ามีวิธีที่จะสื่อสารกับวิญญาณได้โดยการใช้ธูปเทียนและการทำสมาธิในคืนต่อมา ลุงสมชายกลับไปยังตู้โทรศัพท์สีแดงอีกครั้ง คราวนี้เขาเตรียมธูปเทียนและดอกไม้มาด้วย เขาจุดธูปเทียนและเริ่มทำสมาธิ ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ดารณีปรากฏตัวและบอกความจริงเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมของเธอ หลังจากนั้นไม่นาน ลมก็พัดแรงขึ้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงดังกว่าเดิม ราวกับว่ามีใครกำลังพยายามพูดอะไรบางอย่าง ลุงสมชายตั้งใจฟังอย่างละเอียด ในที่สุดเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเสียงนั้นบอกว่าเธอถูกฆาตกรรมโดยชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ามานะ ซึ่งเป็นอดีตคนรักของเธอมานะต้องการเงินของเธอ แต่เมื่อเธอไม่ให้ เขาก็ลงมือฆ่าเธอและทิ้งศพของเธอลงในแม่น้ำ ดารณีต้องการให้ลุงสมชายนำเรื่องนี้ไปบอกตำรวจ เพื่อให้เธอได้รับความยุติธรรมเสียทีลุงสมชายรับปากว่าจะทำตามความต้องการของดารณี เขาจะนำเรื่องราวทั้งหมดไปบอกตำรวจ และจะช่วยให้ดารณีได้ไปสู่สุคติ คำสารภาพ ลุงสมชายนั่งลงบนม้านั่งเก่าๆ หน้าตู้โทรศัพท์สีแดงสนิมเขรอะ แสงจันทร์สาดส่องลงมาพอให้เห็นรายละเอียดของร่องรอยขีดข่วนมากมายบนตัวตู้ ลมเย็นพัดวูบหนึ่งพัดพาเอาเสียงกระซิบแผ่วเบามากับสายลมช่วยช่วยฉันด้วย ลุงสมชายขนลุกซู่ เขาสูดหายใจลึกพยายามบอกตัวเองว่าหูแว่ว แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ลุงช่วยหนูด้วยหนูถูกฆ่า ลุงสมชายเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสาง แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เขาไม่กล้าปฏิเสธ สิ่งที่สัมผัสได้เขาเคยเห็นเคยได้ยิน สิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์มาแล้วมากมาย และครั้งนี้ก็เช่นกัน ความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างบอกเขาว่าไม่ได้คิดไปเอง เสียงนั้นมาจากวิญญาณวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรม เธอเป็นใครลุงสมชายถามออกไป แม้จะรู้ว่าไม่มีใครมองเห็นเขาในยามวิกาลเช่นนี้ แต่เขาก็ยังรู้สึกประหม่าเสียงกระซิบตอบกลับมาแผ่วเบา หนูชื่ออารณูถูกฆ่าที่นี่เมื่อสามปีก่อนเล่าเล่าเรื่องราวของเธอให้ลุงสมชายฟัง เธอเป็นนักศึกษาที่เดินทางกลับบ้านดึกดื่น และถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในบริเวณนี้ คนร้ายทิ้งศพของเธอไว้ในป่ารกข้างทาง และเรื่องราวของเธอก็ถูกเลือนไปตามกาลเวลา หนูอยากให้ลุงช่วยช่วยเปิดโปงความจริงช่วยจับตัวฆาตกรมาลงโทษ อรพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้นลุงสมชายรู้สึกสงสารจับใจ เขาไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง เขาเป็นเพียงชายแก่ๆคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างสงบ แต่ตอนนี้เขากลับต้องมาเผชิญหน้ากับวิญญาณ และคำขอร้องที่ยากเกินกว่าจะปฏิเสธได้ ลุงสมชายตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเขาไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหน แต่เขาเชื่อว่าความจริงจะต้องถูกเปิดเผย และฆาตกรจะต้องได้รับโทษ เขาเงยหน้ามองตู้โทรศัพท์สีแดงที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า มันดูเหมือนเป็นประตูที่เชื่อมระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย และเขากำลังจะก้าวเข้าไปในโลกนั้น คืนนั้นลุงสมชายกลับบ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เขาใช้เวลาทั้งคืนครุ่นคิดถึงเรื่องราวของออน เขาพยายามรวบรวมข้อมูลที่ออนให้มา เพื่อที่จะเริ่มต้นการสืบสวนลุงสมชายรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย เขาไม่มีอำนาจ ไม่มีเส้นสายและไม่มีความรู้ด้านการสืบสวนมากนัก แต่เขามีความมุ่งมั่น และความสานต่อเป็นแรงผลักดัน วันรุ่งขึ้นลุงสมชายเริ่มต้นจากการไปที่สถานีตำรวจ เขาเล่าเรื่องราวของให้ตำรวจฟัง แต่ตำรวจกลับมองเขาด้วยสายตาที่ไม่เชื่อถือ พวกเขาคิดว่าลุงสมชายเป็นคนแก่ขี้หลงขี้ลืม และเรื่องที่เขาเล่าเป็นเพียงเรื่องเพ้อเจ้อ ลุงสมชายรู้สึกผิดหวัง แต่ก็ไม่ยอมแพ้เขารู้ว่าเขาต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ความจริงให้ได้ ลุงสมชายกลับไปที่ตู้โทรศัพท์สีแดงอีกครั้ง เขาหวังว่าจะได้พูดคุยกับออนอีกครั้ง และขอความช่วยเหลือจากเธอ เมื่อเขาไปถึงเขาก็พบว่ามีดอกไม้สีขาววางอยู่ที่หน้าตู้โทรศัพท์ ลุงสมชายรู้ทันทีว่าอออยู่ที่นี่ เขาหลับตาลงและตั้งจิตอธิษฐานขอให้เธอปรากฏตัว ทันใดนั้นเอง ภาพเหตุการณ์ในอดีตก็ปรากฏขึ้นในหัวของลุงสมชายเขาเห็นอเดินอยู่บนถนนเปลี่ยวในคืนนั้น เธอถูกชายคนหนึ่งดักทำร้าย เขาเห็นภาพใบหน้าของชายคนนั้นอย่างชัดเจน ชายคนนั้นคือนายอำเภอ ลุงสมชายตกใจแทบสิ้นสติ เขาไม่เคยคิดเลยว่าคนร้ายจะเป็นคนที่เขาเคารพนับถือมากที่สุดคนหนึ่ง ลุงสมชายรู้แล้วว่าทำไมตำรวจถึงไม่เชื่อเขา เพราะนายอำเภอเป็นคนที่ที่มีอิทธิพลในพื้นที่นี้ใครๆ ก็เกรงกลัวเขา ลุงสมชายรู้ว่าเขาต้องระมัดระวังตัวให้มาก เพราะชีวิตของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย แต่เขาก็ไม่สามารถถอยกลับได้ เขาเปิดเปิดโปงความจริงให้ได้ ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ลุงสมชายเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบ เขาไม่สามารถบอกใครได้ว่าเขารู้เรื่องทั้งหมด เพราะอาจจะทำให้เขาตกอยู่ในอันตราย เขาตัดสินใจที่จะรวบรวมหลักฐานด้วยตัวเอง เขาเริ่มจากการสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับนายอำเภอ เขาพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับการเงินพฤติกรรม และความสัมพันธ์ของนายอำเภอ ลุงสมชายใช้เวลาหลายวันในการเฝ้าสังเกตการนายอำเภอ เขาพบว่านายอำเภอเป็นคนที่เจ้าชู้และมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยหลายอย่าง เขาเห็นนายอำเภอแอบพบกับผู้หญิงหลายคน และมีการรับส่งเงินจำนวนมาก ลุงสมชายเริ่มสงสัยว่านายอำเภออาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย ในขณะที่ลุงสมชายกำลังสืบสวนอยู่นั้นเอง ออก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธอมาพร้อมกับภาพเหตุการณ์ใหม่ๆ ที่ทำให้ลุงสมชายเข้าใจเรื่องราวมากขึ้น อรบอกว่านายอำเภอเป็นคนที่ติดการพนันและเป็นหนี้สินจำนวนมาก ในคืนที่เธอถูกฆ่า เธอได้บังเอิญไปเห็นนายอำเภอกำลังเล่นการพนัน และขู่ว่าจะเปิดโปงเรื่องนี้ ทำให้นายอำเภอตัดสินใจฆ่าเธอเพื่อปิดปากลุงสมชายรวบรวมหลักฐาน ได้มากพอที่จะพิสูจน์ความผิดของนายอำเภอ เขาตัดสินใจที่จะนำหลักฐานทั้งหมดไปมอบให้กับนักข่าวท้องถิ่น เขาหวังว่านักข่าวจะช่วยเปิดโปงความจริง และนำตัวนายอำเภอมาลงโทษ แต่เขาก็รู้ว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ เพราะนายอำเภออาจจะรู้ตัว และพยายามที่จะกำจัดเขา ในที่สุดวันที่ลุงสมชายต้องเผชิญหน้ากับฆาตกรมาถึง ลุงสมชายตัดสินใจไปพบนายอำเภอที่บ้านพัก เขาตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับนายอำเภอ และถามความจริงจากเขา เมื่อลุงสมชายไปถึงบ้านพักของนายอำเภอ เขาก็พบว่านายอำเภอกำลังรอเขาอยู่แล้ว นายอำเภอมองหน้าลุงสมชายด้วยสายที่เย็นชา และพูดว่า ฉันรู้ว่าแกกำลังทำอะไร ลุงสมชายไม่ตอบเขามองหน้านายอำเภอด้วยความโกรธ และพูดว่าทำไมนายต้องฆ่าออน นายอำเภอหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง และพูดว่าอรมันโง่เองที่บังเอิญมาเห็นเรื่องของฉัน ฉันก็แค่ต้องจัดมันไป ลุงสมชายได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกโกรธจนแทบควบคุมตัวเองไม่อยู่ เขาพุ่งเข้าไปหานายอำเภอและพยายามจะทำร้ายเขา แต่ลุงสมชายแก่ชราและอ่อนแอเกินกว่าที่จะสู้กับนายอำเภอได้ นายอำเภอกระแทกลุงสมชายลงกับพื้นและใช้ปืนจ่อหัวเขา แกก็เหมือนกันแกก็รู้เรื่องของฉันมากเกินไป นายอำเภอพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา แกต้องตายในขณะที่นายอำเภอกำลังจะลั่นไกก็ปรากฏตัวขึ้น เธอใช้พลังวิญญาณของเธอผลักนายอำเภอออกไปลุงสมชายลุกขึ้น และรีบวิ่งหนีออกจากบ้านพักของนายอำเภอ เขาโทรศัพท์แจ้งตำรวจและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พวกเขาฟัง ในที่สุดนายอำเภอก็ถูกจับกุม และถูกดำเนินคดีตามกฎหมายความจริงถูกเปิดเผยและอได้รับความยุติธรรม ลุงสมชายรู้สึกโล่งใจที่เขาสามารถช่วยเหลืออได้และเขาก็ได้เรียนรู้ว่า แม้แต่คนแก่ๆอย่างเขาก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าเขามีความมุ่งมั่นและความกล้าหาญ